สวัสดีค่ะ จะขอเกริ่นเข้าเรื่องก่อนเลยนะ คือจะบอกว่าตั้งแต่ท้องมาเนี่ยฮอร์โมนเปลี่ยนหนักมาก เพราะด้วยความที่ว่าแบบมีลูกผู้ชายสิวเสวต่างตรงต่างๆ ก็คือแบบว่าตึบคือจะบอกว่าช่วงนั้นคือไม่มีพื้นที่เหลือบนหน้าเลย คืออารมณ์ประมาณแบบว่าสิวผดสิวเซียนสิวอุดตันสิวหัวหนองสิวทุกอย่างอยู่บนหน้า จากที่เป็นคนผิวแห้งนะ หลังจากที่มีปัญหาเรื่องสิวก็คือเหมือนกับว่าตามหา item สิวต่างๆ ก็กลายเป็นคนที่ใช้ skin care เกี่ยวกับพวกรักษาสิวไปโดยปริยาย ซึ่งวันนี้สิ่งที่จะมาแนะนำกันนะคะ นั่นก็คือเป็นครีมกันแดด ตัวนี้เลยนะคะ la-it sunscreen จะบอกว่าตัวนี้คือเป็นกันแดดที่คนเป็นสิวต้องมี ต้องติดบ้าน หลักๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะไม่ผสม บี บี ไม่ผสมรองพื้น ก็เลยจะทำให้ไม่อุดตันนะคะ ไม่ก่อให้เกิดสิว ตัวเนื้อนะคะก็จะเป็นสีขาวนะ เกลี่ยง่ายมาก จะบอกว่ากันแดด la-it ตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่เฉพาะของที่นี่เลย นั่นก็คือความฉ่ำวาวนั่นเอง ส่วนใหญ่กันแดดของสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยจะเป็นแบบว่าเนื้อเจลเจลน้ำน้ำเหลวๆใช่ปะที่แบบว่าทาแป๊บๆก็หลุดทาแป๊บๆก็หาย ระหว่างวันก็คือแบบว่าหายไปแล้ว แต่ไม่ใช่กับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ถึงจะเป็นกันแดดที่เหมาะสำหรับคนเป็นสิวก็จริง แต่ยังมีความช่วยปรับระดับสีผิวของเราเนี่ยให้ขึ้นออกมาขาวขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ ช่วยเบลอรูขุมขนต่างๆ ซึ่งมันหายากมากแบบเนี้ยอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ตัวกันแดดตัวนี้เนี่ยมีสารบำรุงที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นของนำเข้าเนี่ยถึงแปดชนิด ซึ่งกันแดดปกติทั่วๆไปเนี่ยมีไม่ถึงนะ อย่างน้อยก็แบบว่าแค่ตัวสองตัวเท่านั้น เพราะว่ามันไม่ใช่ครีมบำรุงไง อันนี้มันคือครีมกันแดด แต่ยังไม่พอนะคะ สารสกัดต่างๆเนี่ยจะช่วยแบบว่าทำให้สิวยุบได้จริง คือเหมือนกับว่าเราทากันแดดไปก็เหมือนทาบำรุงไปด้วย แล้วก็ทายาแต้มสิวไปด้วย อีกอย่างหนึ่งที่เด็ดมากๆเลยนะคะ สารสกัดที่นำเข้าของเขาเนี่ยหนึ่งในนั้นได้รับรางวัล Best Ingredient Award โหดมาก คือกะรวมทุกอย่างในหลอดเนี่ย ส่วนในเรื่องของราคานะคะ จะบอกว่าราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคาที่ไม่ถูกเกินไปแล้วก็ไม่แพงเกินไป เป็นราคาที่แบบว่ากลางๆ แล้วสามารถจับต้องได้ทุกคน อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเนื้อของเขาเนี่ยเกลี่ยง่ายแล้วก็บางเบา แต่ก็อย่างที่เห็นว่าไม่ได้ปกปิด อย่างตัวเขานะคะ ลงกันแดดไปเมื่อกี้นะ ก็แอบลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาไปนิดหนึ่ง ผิวหน้าก็จะมีความแบบเออฉ่ำวาว ก็นั่นแหละนะ คนท้องหลังมีน้องอะไรๆก็เปลี่ยน กลายเป็นแบบว่าปรมาจารย์เรื่องด้านสิวเลยเฉพาะ ก็นั่นแหละยังไงวันนี้นะคะ ก็จบแค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย